ทำไมต้องเข้าใจธรรมชาติ
ชื่อเล่นชื่อเกิร์กครับ เรามีเครื่องมือในการเข้าใจธรรมชาติหลายรูปแบบ เพราะเราเข้าใจธรรมชาตินี่แหละ เราถึงอยากจะทำอะไรต่อ ก็คือประสาทสัมผัสทั้งห้า ตาการมอง จมูกการดม ลิ้นการชิมรส หูการได้ยิน ร่างกาย ผิวหนัง หรือการสัมผัสครับ เราเริ่มจากการใช้ประสาทสัมผัสพวกนี้นะครับ เราก็ลองผ่อนสายตาดูบ้าง ลองผ่อนสายตาแล้วก็มองไปไกลๆดูบ้าง มองดูท้องฟ้า มองดูตึก มองดูต้นไม้ แล้วเวลาที่สมมุติว่าเราออกไปหน้าบ้านบ้าง หรือนอกบ้านได้บ้างเนี่ย แล้วเราฟังเสียงต่างๆรอบตัวเนี่ย ก็ลองทำแบบเดียวกันฮะ มันมีเสียงอะไรบ้าง ที่มันนกพิราบมันร้องกู้กู้กู้เนี่ย เออ เราได้ยินไหม เสียงรถต่างๆ
อืม
จากทิศทางต่างๆเนาะ หรือบางทีช่วงไหนลมแรง เราจะได้ยินเสียงใบไม้มันถูกัน แถวๆบ้านรอบบ้านครับ ที่จริงการฟังเนี่ยจำเป็นกับชีวิตเรามากใช่ไหมครับ คุณต้องฟังใครอย่างลึกซึ้งเป็น คุณต้องฟังแล้วฟังแล้วแบบฟังให้ทะลุปลุกโปร่ง ไม่ใช่แค่ฟังแค่เรื่องราว
อืม
แต่ว่าฟังความรู้สึกของคนได้ด้วย ผมพบว่าเราสามารถที่จะฝึกฟังอย่างง่ายๆอ่ะ คือการฟังเสียงในธรรมชาติก่อน ลองฟังแบบฟังไม่ตัดสิน ฟังโดยไม่ต้องประเมินอะไรทั้งสิ้น แล้วก็พยายามใช้คำว่าสังเกตมากกว่า สังเกตว่าเราได้ยินอะไรบ้างกับในธรรมชาติครับ การฟังเสียงธรรมชาติเนี่ยดีกว่าการฟังเสียงในเมืองเนี่ย เพราะเสียงในเมืองมันมีความซ้ำๆกันเยอะ จะสังเกตว่าเสียง เสียงใบไม้ เสียงฝนอะไรเงี้ย มันมีเอฟเฟกต์ลึกๆกับเรามากกว่า แล้วมันทำให้เราฟังอย่างสบายกว่า กว่าเสียงแบบถ้าต้องเจอกับท้องถนนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันเป็นการฝึกที่ดี การเชื่อมโยงกับธรรมชาติผ่านการได้ยินของเรา อันที่เหมาะกับตอนนี้มากเลยอ่ะ คือเรื่องของการใช้กลิ่นกับการใช้รสสัมผัส เพราะว่าเราสามารถทำมันได้อย่างต่ำวันละสามครั้งผ่านการกินครับ วิธีในการเชื่อมโยงกับธรรมชาติผ่านการดมแล้วก็การสัมผัสเนี่ยที่ผมว่าง่ายที่สุดวิธีหนึ่งคือการได้กินผักผลไม้สดครับ กินช้าๆ ผมคิดว่าเป็นนั่งริมทะเลหรือได้ไปเดินป่าหรือได้แบบเดินออกไปหน้าบ้านนะ มองฟ้ามองอะไรไปไกลๆสักครู่นึงเฮ้ยมันสบายเว้ย
อืม อืม
หรือว่าต้นไม้แถวบ้านหรือแม้แต่ต้นไม้เล็กๆที่อยู่ในบ้าน แต่ว่าพอเราได้มองออกไปไกลๆ มองออกไปท้องฟ้า มองออกไปแบบตึกห่างๆบ้าง ต้นไม้ห่างๆบ้างเนี่ยมันเหมือนทำให้เราได้ได้ผ่อนสายตาพี่ต้นโชว์ละ <laughs> เพราะเราเข้าใจธรรมชาตินี่แหละ
อืม
เราถึงอยากจะทำอะไรต่อ สรุปก็คือเรา มันเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้ว